สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่ห้องพระพิฆเนศวรนะคะ คือห้องจัดนิทรรศการของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนั่นเองค่ะวันนี้ก็จะพาไปดูนิทรรศการนะคะ
วันนี้พวกเราอยู่ที่คณะศิลปกรรมครับ เรา มันเป็น ผลงานของรุ่นพี่คณะศิลปกรรมครับ ซึ่งตอนนี้เขากำลังโละทำใหม่
เขาเปลี่ยนเซตอันใหม่ค่ะทุกคน คือตอนที่เรามาดูวีคก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นอีกของ ชั้นปีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นอีกชั้นปีหนึ่งค่ะ
เขาสลับผลงานกันครับ แล้วก็มีผลงานเยอะแยะมาก เราจะพามาดูทีวี เป็นทีวีเกี่ยวกับคนป่า เราไปดูกันเลย
นี่นะคะคือภาพของอันที่สองค่ะ ที่เราได้มาชมนิทรรศการของหอศิลป์นะคะ ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ ค่ะอันต่อไปเป็นคือแบบว่า เป็นหุ่นเป็นอะไรนะคะทุกคนก็เขาห้ามจับนะคะอันนี้
เราไปกันต่อเลย อันนี้จะเป็น ผลงาน เหมือนอะไรเขาเรียกว่าอะไร เป็นหน้ากากนะครับ
ทำมาจากกระดาษนะคะทุกคนเป็นคือแบบรีไซเคิลอะไรเอ่ยใดนะคะ นี่เลยนี่ไงเดฟเอามาดูสิ
ดูนะครับ
นี่ค่ะเป็น texture นะคะ แบบเป็นกระดาษที่แบบนำมารังสรรค์ผลงานนะคะทุกคน อัดแข็ง นะคะ ในส่วนของอันต่อมานะคะทำมาจากน่าจะ
เรา
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระสอบใส่ปุ๋ยอะไรอย่างนี้หรือเปล่ากระสอบข้าว
เป็นผลงานที่ทำมาจากกระสอบใส่ปุ๋ยครับ วันนี้เป็นผลงานของพี่ๆคณะศิลปกรรมครับ วันนี้พวกเราจะพามาดู งานทัศนศิลป์ของคณะศิลปกรรม
นี่ก็จะเป็นโซนที่สองนะคะ ที่เราเข้ามาดูนะคะ อยู่ ห้องนี้นะคะตรงข้ามกันนะคะ ก็จะมี
นี่เลย
นิทรรศการวาดภาพรูปภาพอะไรเอ่ยใดเยอะเลยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นผลงานของรุ่นพี่ปีสี่นะคะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นงานทัศนศิลป์ของ
น่าจะเป็นทีสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ไปสามารถ
รุ่นพี่ศิลปกรรมนะครับ
ดูได้นะคะที่คณะศิลปกรรมค่ะ ก็เปิดให้เยี่ยมชมทุกวันเลยนะคะ
พญานาค
ไม่แน่ใจว่าอยู่เสาร์อาทิตย์หรือเปล่านะคะ ก็ ลองไปดู และนี่ก็จะเป็นคำบรรยายของแต่ละรูปภาพนะคะ ก็จะมีความหมายแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นรูปนี้นะคะ ก็คือรูปพญานาคนั่นเองค่ะ ผู้สร้างนำเสนอถึงการเคลื่อนไหวของการใช้วัสดุธรรมชาตินะคะ และเทคนิคที่ทำให้รู้สึกการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิต เช่นประติมากรรมที่สามารถแสดงถึงความเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิต ที่มีความสัมพันธ์กับธรรมชาติค่ะ และงานชิ้นนี้ทำมาจากปูนปั้นนั่นเองนะคะ เป็นเทคนิคของการนำปูนนะคะ พลาสเตอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ มาปั้นออกมาเป็นรูปแบบของพญานาคนั่นเองค่ะ และรูปนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาสังคมนะคะ ในแต่ละชุมชน ความหลากหลายของถิ่นกำเนิด ซึ่งมารวมตัวกันเพื่อแสดงหาโอกาสและการดำรงชีวิตอย่างไรก็ตามนะคะ ในขณะที่บางคนสามารถปรับตัวและดำรงชีวิตไปตามกระแสสังคมได้นั้น ยังมีอีกหลายคนที่ไร้ที่อยู่อาศัยและต้องปรับตัวดิ้นรนให้รอดได้ตามกระแสสังคมนะคะ ในรูปนี้ก็จะเห็นน้องหมานอนอยู่ข้างถังขยะค่ะ แสดงให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมนั่นเองค่ะ และรูปต่อมานะคะ เป็นการหยิบยกคำสอนที่ว่า ถ้าเห็นงูในความฝันจะพบเจอเนื้อคู่ ผมเห็นว่ามายาคติที่เกี่ยวข้องกับความฝันนี้ มีบทสำคัญในการสะท้อนถึงค่านิยม ความเชื่อหรือปัญหาทางจิตใจ งานชิ้นนี้สร้างขึ้นเพื่อสะท้อนมุมของความฝันที่เชื่อมโยงกับเรื่องเพศ และลักษณะทางเพศ ผ่านการตีความในความฝัน รูปนี้ก็จะเห็นหุ่นนอนนะคะ แล้วก็จะมีงูอยู่ข้างๆนั่นเองค่ะ แอบหลอนนะคะทุกคนงานจริงไปสามารถไปดูได้นะคะ และอันต่อมานะคะ ผู้สร้างสรรค์ต้องการจะถ่ายทอด ประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตโดยสะท้อนภาพลักษณ์ที่อาจจะไม่ใช่ตัวตนของตนเอง เหมือนกับการสวมหน้ากากซึ่งสามารถพบเจอได้ในสังคมทั่วไป และบางครั้งการดำเนินชีวิตก็ต้องจำเป็นต้องสร้างหน้ากาก และตัวตนอีกตัวตนหนึ่งของตัวเองนะคะ เพื่อปรับให้เข้ากับสังคมในปัจจุบันค่ะ เพื่อไม่ให้ตนเองรู้สึกแปลกไปจากสังคม มาถึงงานชิ้นนี้ค่ะ สังคมเกษตรในภาคอีสาน แต่เดิมพึ่งพาตนเองด้วยการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ แต่ด้วยสภาพดินและสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสม พื้นที่เกษตร จึงไม่ได้ถูกใช้งานในตลอดปี เมื่อพืชเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่ต้องการจึงมีการส่งเสริมให้ปลูก แม้บางชนิดไม่เหมาะสม ส่งผลให้เกิดปัญหาราคาต่ำต้นทุนสูง และข้อตกลงที่ไม่เป็นธรรมค่ะ งานเกษตรขายฝัน ใช้ศิลปะสื่อผสมผสานระหว่าง จัดวางสะท้อนผลกระทบนี้ผ่านเทคนิคคอลลาจ วาดภาพด้วยสีกูกู้ค่ะ สำหรับงานชิ้นต่อไปนะคะ บรรยากาศของแดนพุทธภูมิและสถาปัตยกรรมไทย ที่วิจิตรในยามค่ำคืนค่ะ ให้ความรู้สึกสงบลึกลับ ความงดงามและความศักดิ์สิทธิ์ พญานาคเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องและคุ้มครองของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่ถ่ายทอดยาว เป็นแสงส่องลงมาบริเวณบันได ให้ความรู้สึกสงบและเคารพ เหมือนกำลังเดินเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ บรรยากาศของผลงานช่วยให้เกิดอารมณ์สงบ สีโทนเย็นสะท้อนถึงท้องฟ้ายามค่ำคืน และแสงจันทร์ที่กระทบส่องลงมาค่ะ ผลงานชิ้นต่อมานะคะ ผู้สร้างสรรค์ต้องการถ่ายทอดความรู้สึก สภาวะภายในที่ตกอยู่ในความรู้สึกโดดเดี่ยว ว่างเปล่าที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่ง เกิดจากความเครียด การเปลี่ยนแปลงสถานที่ใหม่ในสังคม การย้ายงาน การย้ายถิ่นฐาน ทำให้รู้สึกอ้างว้างและหว้าเหว่ ไม่มีผู้คน อยู่รอบข้าง รู้สึกอยู่คนเดียว เออ เราดูไปเรายังดูเศร้าเลยอะ มีใครเคยตกอยู่ในสภาวะนี้บ้างคะ ผลงานชิ้นต่อมานะคะ ความรักความผูกพันและความอบอุ่นของครอบครัวที่มี ผู้สร้างสรรค์ รับรู้และสัมผัสได้ด้วยความรู้สึก นำเอาความทรงจำในวัยเด็กที่ชอบขีดเขียนวาดรูปตามฝาผนังกำแพง สื่อถึงความ ที่กาลเวลาผ่านมายาวนาน โดยนำเอาความรู้สึกดังกล่าวมาสร้างสรรค์ผลงาน จิตรกรรมเพื่อให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของครอบครัวค่ะ ดูไปแล้วก็นึกถึงในวัยเด็กจริงนะคะทุกคน เหมือนตอนที่เราไปโรงเรียนมาประถมหรือเปล่านะคะ ที่วิชาศิลปะ เราจะชอบวาดรูปอย่างนี้กันนะคะ สำหรับผลงานนี้ก็สามารถดูได้ที่ห้องจัดนิทรรศการสองนะคะทุกคน แนวความคิดที่ได้จากการรับชมนิทรรศการนะคะ ทำให้เห็นถึงภูมิปัญญาที่นักศึกษาถ่ายทอดออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก ความสงบ และสถานที่ต่างๆมากมายนะคะ ความระลึกถึงความหลังความเก่า ความปราณีตนะคะ แนวทางการปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลเลยค่ะว่ารูปภาพไหนจะสื่อถึงอารมณ์อะไร ให้เรานำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ